เฮ้ยพี่แซคเห็นเขาบอกว่าพี่แซคซ่อนเงินเมียเก่งอะ
ฮะ เก่งดิ
มีตรงไหนมั่งอะ
เอาอยากเห็น เอาเซิร์ฟก่อน
ไหน เฮ้ยมันได้เหรอพี่
อ๋อ เอาก็ได้ปะล่ะเนี่ยน้องๆ
หุย
โคตรเท่อะ
สุดยอดว่ะเฮ้ยอีโก
มันมีสองฝั่งไง
โอ้โห
คือลำบากหน่อยนึงอะแต่ก็ได้อยู่อะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะ
เพื่อ เงินพวกนี้ก็
สุดยอดสุดยอด
เลี้ยงเด็กได้อะน้อง
เยอะมาก
เฮ้ยมันมีโอ้โห
ไหนอีกอะ
อีหนูมาดูใกล้ๆนี่
เฮ้ย
ก้อนเติบก้อนเติบ
อุ้ยพี่แซค
คิดว่าหมดยัง
สุดยอด
เอ็งเห็นไหมนี่อะไร
เฮ้ย
คลังเขาเรียกว่าคลังแสง หนึ่งปึก
โอ้โห
ว้าว
ว้าย
<laughs>
กระเด็นเลยพี่
เงินขนาดนี้ก็
เฮ้ยพี่แซคแบบคิดได้ไงวะพี่ อุ้ยพี่แซค เป็นแสนเลยนะเนี่ย
พี่เท่ไหมครับน้อง
โหต้องจำไว้บ้างละพี่
ๆมีเด็กเยอะก็ต้องซ่อนเงินเมียเยอะๆครับ
เออหมดแล้วใช่ไหม
ยังมีอีก พอแค่นี้ก่อน
มีอีกเหรอเออรู้เรื่องรู้เรื่อง
อันนี้แค่โซนหน้ารถ
จัดไป
รอติดตามตอนต่อไปครับน้องๆ
เออ